พนัญเชิงที่อยุธยาค่ะ ทีนี้บวชหนูก็ไม่ได้กำหนดให้ไม่มีกำหนดให้สึกเลย ค่ะแล้วก็แต่ใจนึงอะหนูรู้สึกว่า ลูกวัยนี้อะคือเขา8 ขวบนะคะควรจะอยู่กับเราไหม หรือ แต่ว่าตอนอยู่กับหนูก็มีปัญหาค่ะก็คือตัวหนูเองก็เหมือนดูแลลูกไม่ได้นะคะหมายถึงว่าเรามีอารมณ์ ทุกครั้งที่ลูกแบบกวนนะเราก็มีอารมณ์ที่จะพุชใส่ลูกแรงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงละหาทุกวิถีทางแล้วค่ะหนูก็เลยตัดสินใจเอาลูกไปบวช ทีนี้พอลูกไปบวชเนี่ย ตอนนี้ลูกเริ่มอยู่ได้แต่ก็จะมีแบบ โดนเพื่อนแกล้งบ้างอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาป่วยเป็นโรคแบบนี้นะคะคือสังคมกับอารมณ์เขาว่าไม่ได้ค่ะแล้วล่าสุดก็คือเหมือนโดนพระอาจารย์ทำโทษเนี่ยมันทำให้หนูรู้สึกว่า หรือหนูจะเอาลูกกลับมาอยู่กับหนูดีหรือเปล่าหรือยังไงมันทำให้หนูสับสนนะคะช่วงนี้ค่ะ
ปัญหาคือเรา ผลักภาระปัญหาไปให้ลูก ตอนเนี้ย เราผลักปัญหาไปให้ลูกให้ลูกไปแก้ปัญหาให้เรา ลูกสมาธิสั้นเราฝึกลูกไม่ได้ เราก็เลยให้วัดฝึกให้ แต่วัดก็ไม่ใช่สถานที่ฝึกอย่างแท้จริงเพราะวัดก็ไม่ได้เข้าใจภาวะอารมณ์อย่างวัดพนัญเชิงไม่ใช่วัดปฏิบัติ เขาก็อาจจะปฏิบัติแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างสุดท้ายก็จะแก้ปัญหาที่เกิดกับลูกเราไม่ได้ แต่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือเราต้องไม่โยนภาระให้ลูกด้วยการผลักลูกออกไปเพื่อที่จะได้ให้ไม่มีปัญหาแต่เราต้องฝึกตัวเอง ให้ตัวเราเองไม่มีปัญหา ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่เรา ลูกเนี่ยมีปัญหาของเขามาตั้งแต่เกิด คำถามคือเรามีปัญหากับเขาไหมเรามีปัญหาในชีวิตเราไหม ปัญหาสมาธิสั้นเรามีไหม
ดูจากคุณหมอคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ยีนแล้วค่ะแต่ด้วยความที่พอเราโตแล้วเราก็น่าจะควบคุมอารมณ์ตัวเราเองได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราเนี่ยก็ฝึกฝนอบรมตัวเองได้ในการที่จะควบคุมภาวะอารมณ์ คนที่อารมณ์เยอะๆไม่ใช่เพราะสมาธิสั้น แต่เพราะไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง ปล่อยไหลไปตามอารมณ์ เมื่อก่อนอาจารย์ก็โกรธใครทำอะไรนิดหน่อยอาจารย์ซัดอย่างเดียว อาจารย์ไม่ได้สมาธิสั้นแต่อาจารย์เป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เวลาใครทำอะไรมาเนี่ยอาจารย์วีนกลับเลยแล้วก็วีนฉ่ำด้วย เมื่อก่อนนี้นะไปที่ไหนก็ตามใครทำอะไรช้าๆเนี่ยนะแป๊บเดียวโดนอาจารย์เล่นละ อาจารย์เนี่ยเคยไปกินหลายที่นะที่เป็นร้านอาหารนะ แล้วจะได้กินฟรี เพราะวีนนี่แหละ วีนแตกนี่แหละวีนฉ่ำเลยเมื่อก่อนอาจารย์ร้ายมากรออะไรไม่ได้รออะไรไม่เป็นเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราเป็นคนทำอะไรเร็วเราเป็นคนทำอะไรไว จนวันเพราะนั้นเราก็ไม่ได้เคยคิดว่าเราสมาธิสั้นนะ แต่คนก็บอกว่ามึงสมาธิสั้นบอกว่าทำไมแบบอะไรนิดหน่อยมันโมโหเร็วไปหมดเป็นคนโมโหร้ายมากด้วย เวลาวีดคือวีดเลยแล้วลงยากมากแต่เดี๋ยวสักพักก็ลงพอเวลามันดับไปเดี๋ยวมันก็ดับ แต่สุดท้ายแล้วเรามานั่งพิจารณาวันที่เราปฏิบัติแล้วไอ้ที่เราเคยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยสมาธิสั้นเรามีสมาธิดีด้วยซ้ำแต่มันเกิดจากการที่เราไม่คิดจะควบคุมภาวะอารมณ์ของตนเอง ดังนั้น เราในฐานะของคนเป็นแม่ต้องมีความเมตตาสงสารต่อลูก คนเป็นลูกมันอยากอยู่กับแม่หมดทุกคนแหละ มันอยากมีความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันแล้วลูกไปอยู่ห่างจากเราอ่ะเขาไปโดนทำโทษโดนทำร้ายจะมีใครเข้าใจเขาดีไปกว่าเรา มันไม่มีใครเมตตาลูกเราได้ดีไปกว่าเราหรอกแม้เราจะ ทำไม่ดีใส่เขาแต่เราก็จะเมตตาเขาในฐานะลูกอยู่ดีเพราะนั่นคือลูก แต่คนอื่นเขาจะไม่มีเมตตาเหมือนกับเราเพราะไม่ใช่ลูกเขาดังนั้นเวลาลงโทษเขาอาจจะลงโทษเกินกว่าเหตุหรือไม่มี limit ในการ ลงโทษก็ได้ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นแม่ เราต้องทำหน้าที่ของความเป็นแม่ด้วยการฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างยิ่ง เพื่อให้ตัวเองสามารถควบคุมภาวะจิตใจและอารมณ์ของตัวเองได้เราจะได้เอาภาวะตรงนี้ไปสอนลูกได้ เราจะได้ทำให้ลูกมีสมาธิยาวขึ้น เคยเอาลูกมานั่งสมาธิด้วยกันไหมเคยเอาลูกมานั่งสาธยายธรรมด้วยกันไหมบังคับเลยว่าต้องทำ ทุกวันต้องมานั่งสาธยายธรรมเป็นภาษาไทยแล้วไล่ไปให้เขานั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆสัก10นาที15นาทีโดยห้ามลุกเด็ดขาดเป็นเกณฑ์เป็นระเบียบเป็นวินัย อีก15นาทีนั่งหลับตามันจะรู้ไม่รู้จะรู้ลมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ต้องนั่งหลับตาเราก็นั่งอยู่กับมันมันก็นั่งล็อกห้องไม่ให้ออก คล้องแม่กุญแจเลยห้ามลุกออกจากที่นี่ตั้งเงื่อนไขการสร้างระเบียบวินัยซึ่งกันและกันทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน วันละ15นาทีตั้งเวลาไว้เลยช่วงแรกเอา5นาทีต้องบังคับลูกให้ได้ช่วงแรกเราไม่ต้องหลับตากับลูกให้ลูกหลับตา ให้ลูกเป็นคนทำนั่งเฝ้ามันขยับมันอะไรเตือนมันกระแอมใส่มันสะกิดนิดนึงแต่อย่าไปหงุดหงิดงุนง่านอย่าไปอิดหนาละอาใจเราต้องทำกับเขาด้วยความปรารถนาดีอยากให้เขามีสมาธิยาวขึ้น ไม่แก้เลยไม่ได้อาจารย์อาจจะเคยเป็นสมาธิสั้นก็ได้นะไม่แน่ เพราะอาจารย์อาจารย์ไม่เคยหาหมอไง แต่พอเวลาอาจารย์มาปฏิบัติไม่สั้นแน่นอน แต่พฤติกรรมเดิมอาจารย์มันยังเป็นอยู่ เวลามีคนเคยถามอาจารย์พวกนักจิตวิทยานะอาจารย์ชอบเขย่าขาอย่างนี้เราจะเห็นใช่ไหมอาจารย์เขย่าตลอดเวลา หนึ่งคือเขาบอกว่าอาจารย์ตื่นเต้นไม่ใช่แน่นอนกูไม่ตื่นเต้นเลย ไม่มีตื่นเต้นแม้แต่นิดเดียวถ้าเวลาตื่นเต้นอาจารย์ขึ้นเวทีมือจะสั่น เสียงจะสั่นแต่อาจารย์พูดทุกอย่างฉะฉานมือไม้ทุกอย่างอาจารย์ออกอากัปกิริยาการปกติอาจารย์จะเรียบเฉยไม่ว่าจะเจอคนเยอะคนน้อยเรียบเฉยหมดเวลาตื่นเต้นมีเวลาเดียวคือเจอเด็กนักเรียน นั่นน่ะตื่นเต้น
ลูกหนูอะค่ะเป็นเหมือนอาจารย์
ใช่คนโดยปกติจะเป็นแบบนี้
จะเขย่าจะแบบเขย่าขาตลอดเวลาแล้ว
เนี่ยเขย่าเห็นไหม
ล่า <laughs> แล้ว ล่าสุดอะค่ะที่ได้คุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่ามีเคสแบบลูกหนู ซึ่งตอนนั้นหนูคิดอะไรไม่ออกรู้แต่ว่าสมาธิต้องแก้ด้วยสมาธิไหมก็เลยคิดกับเพื่อนว่างั้นเราหาโรงเรียนที่แรกว่าจะไปวัดตานเอนแต่ว่าเขาก็รับก็คือรับตอนอายุ11ขวบแต่ลูกหนูเพิ่ง8ขวบ ซึ่งก็ไม่มีที่ไหนรับหนูก็เลยโทรไปเขาก็เลยแนะนำที่นี่เป็นศูนย์บาลีนะคะเรียนบาลีด้วยแล้วก็เรียนทำปกติเนี่ยก็คือจันทร์พุธแล้วก็เสาร์แล้วก็จะถูกตื่นขึ้นมานั่งสมาธิ
อ่า
แล้วก็ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองทั้งหมดและหนูก็พยายามจะบอกเณรว่า แม่จะฝึกลูกแค่2 ปี ถ้าลูกดีขึ้นแล้วก็คือเราก็กลับมาเหมือนเดิมก็บอกว่าแม่ไม่ได้ทิ้งหรืออะไรจะต้องบอกเณรแบบนี้ทุกวันค่ะคือจุดประสงค์คือ ถ้าคุณหมอก็บอกว่าถ้าหนูยังเอาลูกอยู่กับหนูนะตอนนี้นะคะ
มันจะยิ่งแย่
ใช่แล้วก็ให้หนูต้องกินยาละไม่ใช่แค่ลูกคนเดียวละอะไรเงี้ยเพราะลูกกินยาเยอะมากค่ะอาจารย์กินทั้ง สมาธิสั้นแล้วก็ยาควบคุมอารมณ์แล้วค่ะล่าสุดเป็นยาน้ำที่เป็นไบโพล่าด้วยอะค่ะ
อืม
แต่เราพอไปอยู่ที่วัดได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งพระอาจารย์ก็ตัดยาออกเลย พระอาจารย์ก็เลยให้ทำกิจกรรมที่ศูนย์มีให้ทำอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ แต่พอมาเห็นลูกโดนทำโทษในใจก็หรือจะเอาลูกกลับมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบนี้
อ๋อเข้าใจแล้วก็ถ้ามันต้องอดทน ถ้ามาอยู่กับเราอาการจะยิ่งแย่เพราะเราก็ฝึกตัวเองไม่ได้ระหว่างนี้2 ปีก็ต้องฝึกด้วยกันทั้งคู่ฝึกทั้งลูกฝึกทั้งแม่ ให้กำลังใจลูกเยอะๆสอนลูกเยอะๆว่าเราต้องการฝึกด้วยกันทั้งคู่เพราะไม่งั้นเราอยู่กันเนี่ยมันจะมีปัญหาต้องอธิบายให้ลูกเข้าใจนะต้องเด็กเขาไม่เข้าใจ ว่าทำไมเขาต้องมาอยู่ที่นี่ว่าทำไมเขาต้องมาโดนลงโทษที่นี่เขาไม่มีความสุขที่นี่เขาไม่มีชีวิตเหมือนเด็กคนอื่น เขาไม่ได้มีศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ไปต้องมานั่งเรียนบาลี แต่มันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นการฝึกสมาธิเหมือนกันให้จดจ่ออยู่ในการท่องจำ อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย เราเองก็ต้องรักษาเขาก็ต้องรักษาระหว่างนี้ก็รักต่างคนต่างรักษาก็ฉวยโอกาสในระยะเวลาที่มีอยู่
ค่ะตอนเย็นทุกๆเย็นหนูก็จะไปที่วัดหลังศาลนะคะเริ่มสวดมนต์ทำวัดเย็นแต่หนูก็ไม่รู้ว่าแบบ พอเรานั่งสมาธิมันก็ยังคงร้อนรุ่มอะค่ะอาจารย์คะมันยังคงคิดไปเรื่อยหรือว่าเราเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มมันยัง
เพิ่งเริ่มค่อยๆทำไป
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้นะพุทโธถี่ๆเลย
ค่ะ
พุทโธทั้งวันไม่ต้องคิดอย่างอื่นนะคิดแต่พุทโธอย่างเดียว พุทโธให้ติดไว้เลยมันจะยาวอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยขาอาจารย์เขย่ามันติด มาตั้งแต่สมัยอาจารย์เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนม.ต้นเลยอาจารย์เขย่ามาตั้งแต่เด็กๆ
ของลูกหนูเขย่าตั้งแต่เล็กป่านนี้ก็ยังเขย่า
ใช่ทุกวันนี้จูยังเขย่าอยู่เลยเนี่ยอย่าว่าแต่ลูกมึงเลยกูก็ยังเขย่า
ก็ หนูก็เลยกล่าวว่าแบบในใจมันมีอยู่สองอย่างค่ะอาจารย์ว่าหนูทำผิดหรือว่าหนูทำในใจของความเป็นแม่ไม่ได้อยากจะทิ้งลูกแต่เรากำลังผลักให้ลูกไปอยู่ในอ้อมอกพระพุทธศาสนานะมันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแย้งกันอยู่
เอาความเป็นจริงมันไม่ถูกหรอกเพราะเราบังคับเขา แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเจตนาที่เราต้องการที่จะทำให้เขาเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วเขาจะสามารถอยู่กับสังคมได้ดีขึ้นเพราะมันเกินมือเรานี่ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ของคนเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชั่งน้ำหนักตัวเองให้ดีแต่อย่าทิ้งลูกก็แล้วกันหมายความว่าต้องโทรคุยกับเขาเป็นประจำให้เขาไม่ลืมเราให้เขา ไม่คิดกับเราในทางที่ไม่ดีสุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งมันจะต่อกันไม่ติดต้องคิดอย่างนี้ให้ได้แล้วต้องสอนให้เขามีความกตัญญูอย่างคุณแพรรี่อ่ะ คุณแพรรี่เนี่ยเรียนตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร เรียนบาลีแบบนี้เลย แต่ว่าแม่เขาไม่มีเงินส่งก็เลยต้องไปเรียนกับพระ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแพรรี่ก็ผลักดันตนเองเพราะว่ามีความกตัญญูต่อแม่แล้วแม่ก็ไม่เคยทอดทิ้งเขา ดูแลเขาตลอดจะเป็นเหตุให้ตัวคุณแพรรี่เองก็เลยกระเสือกกระสนอยากตอบแทนบุญคุณแม่ด้วยการตั้งใจเรียนเพราะว่าบ้านจนไม่มีเงินใช้ก็เลยต้องเรียนบาลีเพื่อได้เงิน เป็นทุนในการเรียนการศึกษาแล้วก็ได้ทุนในการมาใช้ชีวิตเขาให้นะค่ามหาปริญญาสอบได้กี่ประโยคก็ได้เงินประโยคตามประโยคเป็นเงินเดือน ก็เอามาเลี้ยงดูแม่ จนวันหนึ่งออกมาก็ยังเลี้ยงดูแม่ล่าสุดก็เห็นว่าโอนให้แม่ตั้งล้านหนึ่งเป็นค่ารักษามะเร็งเพราะว่ามันต้องเสียยาค่ายาตั้งครั้งละ 30,000 อ่ะเขาก็ให้ไปเลยให้แม่ไปจัดการเอาเองอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นความกตัญญูถ้าเราสอนลูกได้แบบนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าลูกเนี่ย มันมีลูกอภิชาตบุตร มันไม่มีลูกสาวพี่จะจำไม่ได้นะ มันจะมีลูกที่คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยสูงกว่าพ่อแม่ มันจะมีลูกที่คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเสมอกับพ่อแม่แล้วมันจะมีลูกที่คุณธรรมจริยธรรมต่ำกว่าพ่อแม่ มันมีสามประเภทแต่จะจำบาลีไม่ได้ คนที่มีลูกที่มีคุณธรรมมากกว่าพ่อแม่เนี่ยอันนี้เรียกว่าอภิชาตบุตรอ่ะ อันนี้สูงกว่าเลยคือเป็นคนที่ดึงพ่อแม่เนี่ยให้กลับเข้าในกระแสของธรรม ลูกเนี่ยเป็นคนพาพ่อแม่เข้าสู่ทางธรรมล้วนๆเลยพ่อแม่ทุศีลสอนให้พ่อแม่มีศีลพ่อแม่ไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่ศรัทธาพ่อแม่ตนีขี้เหนียวสอนให้พ่อแม่รู้จักแบ่งปันพ่อแม่ไม่รู้อริยสัจสี่สอนให้พ่อแม่รู้จักอริยสัจสี่นี่เรียกอภิชาตบุตรบุตรที่มีคุณธรรมจริยธรรมเหนือกว่าแม่พ่อจึงพาแม่พ่อเนี่ยมาศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า อีกตัวหนึ่งคือพ่อแม่ลูกเนี่ยเสมอกันหมดเสมอก็ได้ศีลธรรมเสมอก็ได้ศีลพจน์พวกนี้ไม่ต้องยื้อยุดฉุดกระชากกันเยอะมันไปด้วยกันได้ พากันเข้าวัดพากันทำบุญพ่อแม่ชวนลูกเข้าวัดลูกชวนพ่อแม่เข้าวัดลูกชวนแม่พ่อปฏิบัติลูกก็ปฏิบัติไม่อิจฉาละอาใจเลยทำด้วยกันทั้งหมดตัวสุดท้ายคือลูกเนี่ยคุณธรรมต่ำกว่าแม่พ่อ คุณธรรมต่ำกว่าหมายความว่าอะไรต้องให้แม่พ่อเนี่ยเคี่ยวเข็นอย่างถึงที่สุดในการพาลูกของตนเนี่ยเข้าสู่กระแสของธรรม แล้วประเด็นคือมันจะไม่เข้าซะด้วยมันจะชั่วสิมันจะไปทางชั่ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องเลี้ยงลูกให้เป็นอภิชาติหรือให้เลี้ยงให้เสมอกัน เลี้ยงให้ต่ำกว่าไม่ได้ ดังนั้นการเลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงให้เป็นกุลบุตรต้องเลี้ยงให้เป็นบุตรที่ดีตอนนี้ถือว่าเป็นกุลบุตรแล้วเพราะไปบวชเป็นสามเณร เราก็ต้องพยายามให้เขาไม่รู้สึกขาดอะไร ตอบสนองต่อเขาอย่างถึงที่สุดวันหนึ่งถ้าเขาสึกออกมา เราจะได้ไม่ดูเหินห่างกันอ่ะ ไม่ดูเหินห่างกันจนเกินไปแล้วเขาจะไม่คิดว่าเราอ่ะทิ้งเขาไม่งั้นมันจะเป็นปมในใจเขาที่วันหนึ่งเขาออกมาแล้วมันจะมาทะเลาะกันหนักกว่าเดิม เพราะเขาคิดว่าเราทิ้งเขา เพราะนั้นบางทีมันก็มีโทษแล้วมันก็มีประโยชน์คู่กันไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็ต้องพยายามประคับประคองในช่วงเวลานี้แล้วต้องรีบฟื้นตัวเองให้เร็วที่สุด ต้องรีบทำตัวเองให้เร็วที่สุด อาจารย์ก็อาจจะสมาธิสั้นอย่างเราว่า คือนักจิตวิทยาเคยบอกอาจารย์ลักษณะอาการแบบนี้มันเป็นลักษณะอาการคนสมาธิสั้น ไอ้พวกเพจต่างๆที่มันเกลียดอาจารย์มันก็บอกว่าอาจารย์สมาธิสั้นเพราะจะเขย่าขาอาจารย์เลยบอกว่าทฤษฎีที่พวกมึงใช้ทั้งหมดใช้กับกูไม่ได้ เข้าไม่ถึงอาจารย์ทฤษฎีพวกนี้แพ้อาจารย์หมดเอาอะไรมาประเมินอาจารย์นะตัดปลดตกหมดเลยพอเวลามาประเมินจริงว่ะอาจารย์ขาอาจารย์ใช้กับอาจารย์ไม่ได้นักจิตวิทยานะพูดกับอาจารย์เองใช้กับอาจารย์ไม่ได้เพราะอาจารย์เขย่าขามันเป็นอนุสัย มันเป็นความเคยชินของอาจารย์ไม่ใช่เพราะอาจารย์สมาธิสั้น ถ้าบอกว่าอาจารย์สมาธิสั้นทำไมนั่งพูดนานๆได้ ทำไมอาจารย์นั่งฟังใครนานๆได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นชั่วโมงก็ได้ อาจารย์สามารถเดินจงกรมเงียบๆคนเดียวได้ที4 ชั่วโมงนะ อาจารย์เคยเดินมาแล้วด้วย4 ชั่วโมงโดยที่ไม่สนใจและไม่หยุดพักด้วย เดินอยู่อย่างนั้นนะเดินจนเหงื่อออกท่วมตัว เดินมาแล้วนั่งสมาธิหลายชั่วโมงจะก็นั่งมาแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วของพวกนี้ฝึกได้แต่อนุสัยพวกนี้มันชินแก้ไม่ได้หรอกอาการทางกายแก้ไม่ได้อาจารย์บอกเลยขาอาจารย์แก้ไม่ได้ อาจารย์พยายามแก้มาตั้งแต่เด็กแก้ไม่ได้แต่สติสัมปชัญญะแก้ได้ อาจารย์มีสติมากขึ้นอาจารย์มีการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นอย่างที่อาจารย์เคยเล่าว่าทุกวันนี้จะไม่ทะเลาะกับที่บ้านเมื่อก่อนจะทะเลาะกันฉ่ำแทบจะบ้านแตกทุกวันด้วยนะไม่มีวันหยุดราชการกูทะเลาะกันได้ทุกเวลาทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีเจอหน้ากันประเดี๋ยวประดาปะชาดากันแล้วอาจารย์กับพ่อเป็นไหมเหมือนบางผู้ชายทั้งคู่ไงผู้ชายกับผู้ชายคนเป็นพ่อมันไม่ค่อยถูกกันหรอกมันจะสนิทกับแม่มากกว่าแม้แต่เอาอย่าว่าเลยแต่น้องอาจารย์ก็ทะเลาะกับพ่อมัน พ่อมันก็พ่อกูนี่แหละมันทะเลาะด้วยกันทั้งคู่มันต่างคนต่างทะเลาะกันหมดอ่ะ สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราฝึกตัวเองดีอ่ะ เราเริ่มที่จะทำตัวเองได้ดีขึ้นเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าเราอดทนอดกลั้นในการไม่ทะเลาะกับเขาปล่อยวางเขาจะทะเลาะกับเราชวนตีอะไรกับเราเราวางปรากฏเดี๋ยวท้ายเขาเฟดตัวเองออกไปเอง เขาเลิกเถียงกับเราไปเลยโดยปริยายเพราะเราไม่เถียงกับเขาเองตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มอีกคนหนึ่งจะเริ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มฝึกตัวเองลูกเราก็จะเริ่มกับเราไม่ได้ สมาธิสั้นวีนแตกเนี่ยมันเกิดจากคนเนี่ยไม่ยอมเอาแต่เขาเรียกนะไม่เอาใจเขา มันเป็นโรคเอาแต่ใจอย่างหนึ่งอะพูดง่ายๆจะไบโพล่าจะซึมเศร้าจะแพนิคมันเป็นอาการเดียวกันหมดคือมันเป็นโรครักตัวเองมากกว่าปกติ จนเคมีในสมองมันผิดปกติมาก มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเหตุเพศภัยที่นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในปัจจุบันขณะ นี่แหละปัญหามันเกิดเพราะอย่างนี้ดังนั้นขอให้เราตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองเยอะๆพอเวลาฝึกฝนอบรมตัวเองแล้วโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นแม่ต้องยิ่งขูดตัวเองมากกว่าลูก เราจะได้เอาลูกกลับมาอยู่ในการดูแลปกครองของเราเราจำไว้ถึงที่สุดแล้วไม่มีใครดูแลลูกดีไปกว่าตัวเราเอง พิจารณา ครับสาธุ
ขอบคุณค่ะ
ใครมีคำถามอะไร